ชีวิตคุณถูกลิขิตให้จนจริงหรือเปล่านะคะ วันนี้ครูเกรซนะคะมี 3 ข้อนะคะ ที่จะมา confirm ว่าจริงๆแล้วชีวิตคุณเนี่ยไม่ได้ถูกลิขิตให้จน และบางคนก็ไม่ได้ถูกลิขิตให้รวยนะคะ แต่ว่าคนรวยลิขิตชีวิตตัวเอง และคนจนจะมักคิดว่าเขาถูกลิขิตมาให้เป็นแบบนั้น นั่นก็คือคนที่ไม่รวยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นนักหาข้ออ้าง หาข้ออ้างเก่งนะคะ อย่างเช่นอ้างว่าในโลกใบนี้เงินน่ะไม่จำเป็นหรอก ความรักต่างหากจำเป็น ในโลกใบนี้เงินไม่จำเป็นหรอก มีความสุขต่างหากจำเป็นครูเกรซจะบอกว่าจริงๆแล้วเงินจำเป็นสำหรับทุกสิ่งที่ต้องใช้เงิน และเงินไม่จำเป็นสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่ไม่ต้องใช้เงิน ถ้าวันนี้คุณเดินเข้ามินิมาร์ท ถ้าวันนี้คุณเดินเข้าห้างสรรพสินค้า คุณสามารถใช้ความรักซื้อของได้ไหม ไม่ได้ ถูกไหม แต่ถ้าวันนี้คุณมีความรัก คุณสามารถใช้เงินซื้อความรักได้ไหม ก็ไม่ได้ แต่คุณสามารถใช้เงินขยายขอบเขตความรักของคุณได้ ให้กับคนที่คุณรักได้มากขึ้น ถูกต้องไหมคะ ดังนั้นแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งแรกนะคะ คือคุณไม่ได้ถูกลิขิตมาให้จน แต่ว่าคุณสามารถลิขิตชีวิตตัวเองได้นะคะ อย่างเช่น คุณต้องรับผิดชอบชีวิตการเงินของตัวเอง คุณต้องจัดสรรการเงินของตัวเอง และเลิกหาข้ออ้างต่างๆนานานะคะ ข้อที่2นะคะ ก็คือคุณห้ามกล่าวโทษนะ คุณห้ามกล่าวโทษสิ่งต่างๆ อย่างเช่น โทษโชคชะตาว่าคุณโชคไม่ดีนะคะ หรือว่าโทษว่าคุณเนี่ยไม่มีโอกาสในชีวิตเลย คุณอาจจะยังไม่ได้มองหาโอกาสในชีวิตของคุณก็ได้ หรือคุณอาจจะยังไม่ได้เรียนรู้ในสิ่งที่คุณอยากทำก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้ศึกษาให้มากพอก็ได้ ไม่ใช่คุณไม่มีโอกาส แต่ว่าการสร้างโอกาสให้ตัวเองอะค่ะ คุณเนี่ยจะต้องพาตัวเองเข้าไปหาโอกาสนั้น เห็นข้อที่3คุณจะต้องเลิกเป็นนักบ่นด้วยนะคะ การบ่นเนี่ยเป็นการโฟกัสนะคะ เป็นการขยายในสิ่งที่คุณไม่ชอบนะคะ ดังนั้นถ้าคุณไม่อยากขยายผลในสิ่งที่คุณไม่ชอบ คุณต้องเลิกบ่น เพราะว่าการบ่นคือการเอาโฟกัสของคุณนะคะ ไปอยู่ตรงที่ในสิ่งกับสิ่งที่คุณไม่ชอบอะแล้วถ้าคุณโฟกัสสิ่งไหน สิ่งนั้นก็จะขยายใหญ่ขึ้น ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณอยากมั่งคั่ง ถ้าคุณอยากร่ำรวยมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยากจะเชื่อว่าคุณไม่ได้ถูกลิขิตมาให้จนนะคะ คุณก็เปลี่ยนโฟกัสของคุณไปจัดการจัดสรรในสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำแทนที่จะเอาเวลามาบ่นว่าเหนื่อยจังเลย เศรษฐกิจไม่ดีจังเลยนะคะ แทนที่จะเอามากล่าวอ้างหรือบ่นนะคะ เอาเวลาไปหาวิธีจัดการการเงินของคุณดีกว่า คนรวยเนี่ยจะลิขิตชะตาชีวิตตัวเอง ส่วนคนจนจะเชื่อว่าตัวเองถูกลิขิตมาให้เป็นแบบนั้น